สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับในเรื่องวิธีการสลับการใช้ซิม หรือว่าการจัดการการใช้ซิมนั่นเองนะครับ หลายคนมีปัญหาแน่นอนนะครับ มาดูกันข้างบนก่อนนะครับ ในเรื่องของ สามจี สี่จี เนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับอ่าคือมันเป็นอย่างนี้ครับ บางคนอยากจะใช้ซิมที่หนึ่งเพื่อปล่อยเน็ต แต่ใช้ซิมที่สองในการกดโทรออกนะหลายคนจะมีปัญหานะฮะ หรือบางคนใช้ซิมหนึ่งในการโทรออก แต่ว่าใช้เบอร์ที่สองในการปล่อยเน็ตอ่ามีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมเราจะมาที่การตั้งค่านะครับปะเข้าไปเลย การตั้งค่าเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เรามาเลื่อนหาที่คำว่าการจัดการซิมคู่ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ทีนี้เนี่ยนี่เราจะมาเห็นการจัดการซิมคู่อยู่ตรงนี้ครับ ก็กดเข้าไปได้เลยอ่ามันจะมีขึ้นเป็นซิมหนึ่งซิมสองให้เราจำเบอร์ของเราไว้นะครับว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์เน็ตเบอร์ไหนเป็นเบอร์โทรออกนะแล้วเราจะมาเห็นตรงนี้ครับ อันแรกคือข้อมูลมือค่ามือถือเริ่มต้นเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเป็นสำหรับตัวที่ปล่อยเน็ตนะครับ ถ้าเกิดเราติ๊ก อย่างผมติ๊กซิมสองเนี่ยนะครับ ติ๊กซิมสองก็คือผมจะใช้ สี่จี จากซิมที่สองนั่นเองนะครับ โดยซิมที่หนึ่งเนี่ยจะไม่ได้ใช้เน็ตนะ แล้วก็ตอนนี้ของผมตั้งค่าซิมการ์ดโทรออกเริ่มต้นที่ซิมสองนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ซิมหนึ่งของผมนั้นใส่ไว้เฉยๆ เอาไว้แค่รับสายนะครับ เวลากดโทรออกมันจะเป็นเบอร์ซิมสองนะที่โทรออกนะครับ เน็ตก็ใช้ซิมสอง ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะให้อินเทอร์เน็ตมันเป็นซิมสองนะครับ ก็ตั้งค่าเอาไว้ที่ซิมสองอย่างนี้ และถ้าเกิดเราจะโทรออกเป็นซิมหนึ่งก็ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้นะครับซิมการ์ดโทรออกเริ่มต้นให้เป็นซิมหนึ่งนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ เราก็กดขึ้นมาเป็นซิมหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ ว่าโทรออกจะเป็นซิมหนึ่งหรือเปล่าปึ๊บลองกดโทรดูอ่าจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีขึ้นว่าเลขหนึ่ง เอ ไอ เอส นะฮะอ่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราลองมาสลับดูซิว่าถ้าเกิดเรา อ่าใช้ซิมสองในการโทรออก นี่ทำงี้เสร็จแล้วก็ ปิดออกไปนะครับ มาดูกันนะฮะเห็นไหมครับ สังเกตตัวเลขที่เปลี่ยนไปครับ ทีนี้เนี่ยก็จะกลายเป็น ซิมสองนะครับที่สามารถกดโทรออกได้นั่นเองนะครับ สามารถสลับได้ตามใจ ผู้ใช้มือถือเลยนะครับ ว่าคุณจะ จัดการยังไง ถ้าอยากให้อินเทอร์เน็ต เป็นซิมหนึ่งนะครับ เราเติมเงินเติมเน็ตเข้าไปที่ซิมหนึ่งนะครับ อยากให้มันใช้ก็แค่มาติ๊กซิมหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แค่นี้ นี่สังเกตดูนะครับ มันก็จะรีมันก็จะรีสัญญาณแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า แล้วตัวเลข สี่จี นะครับ สังเกตข้างบนนะ สังเกตข้างบนนู้นที่เป็นคลื่นนะครับ ตัวเลข สี่จี มันก็จะย้ายขึ้นมาข้างหน้านั่นเองนะ แต่ปกติของผมใช้ซิมสองอยู่แล้วนะครับ ซิมหนึ่งผมเอาไว้ใช้แค่ รับสายนะครับ อ่า ก็ปล่อยมันรีสัญญาณแป๊บหนึ่ง แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรยากมากมายเลยนะฮะสำหรับการ จัดการซิมเนาะนะครับ ผมก็ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้ง่ายๆนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็สั้นๆ แค่นี้ละกันนะครับผมถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe ให้กับช่อง พี่อาย Studio ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ